สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีด สลิกาและมีดปากกาของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะเรามารับชมมีดสองกษัตริย์ก่อนนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่นะคะด้ามรวมฝัก3 นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะมีดสองกษัตริย์นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเงินนะคะ อันนี้เป็นนาคนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อาจจะมองไม่ชัดก็คือ ความเก่าแก่เนาะที่ ท่านเก็บไว้อย่างดีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีอายุยาวนานมากๆเลยนะคะ งาช้างนี่ก็จะเป็นงาช้างที่เก่าแก่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ตรงแหม่นี่ก็จะเป็นเงินนะคะนี่ค่ะ เป็นเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เงินนาค อันนี้มีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านค่ะ เรามารับชมทั้งในก่อนเนาะนะคะ เฉพาะใบมีดนะคะใบมีดก็ประมาณ นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดมองหามีดสาลิกาอยู่นะคะ ไม่ว่าสองกษัตริย์และสามกษัตริย์ค่ะ มีให้ทุกท่านได้พิจารณาดูนะคะ ถ้าสามกษัตริย์ก็จะอีกราคาหนึ่งสองกษัตริย์ก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยใบมีดนะคะ พุทธคุณของหลวงพ่อเดิมนะคะ มีดปากกาด้ามงาฝักงานี้สูงส่งมากๆนะคะ ทุกท่าน พกพาง่ายนะคะ ทุกท่านค่ะ พกพาไปไหนมาไหนง่ายมากๆเลย ใส่กระเป๋า อาจจะใส่กระเป๋าตะพายกระเป๋าเงินกระเป๋าเสื้อนะคะ ทุกท่านบางคนก็จะเอาไป ใส่กรอบนะคะ ใส่คอนะคะ ใส่สร้อยนะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านใดมองหาอยู่มีใจรักอยากบูชานะคะ ทุกท่านนะคะ สนใจก็ทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดสามกษัตริย์เล่มที่สองนะคะนี่ค่ะ ด้ามรวมฝัก นะคะ ทุกท่าน3 นิ้วไม่ถึงครึ่งดีนะคะ เฉพาะใบมีดก็ ขาดอีกหน่อยนึงถึง2 นิ้วนะคะ เล่มนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เงินทองนาคนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ งาก็จะเป็นงาเก่างาแก่นะคะ ตรงนี้ก็จะปิดด้วยนาคนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนาคนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ น้ำได้มาจากตระกูลเก่าแก่นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆกระทัดรัดเล็กๆนะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านใด มองหาอยู่นะคะ มองหามีดสองกษัตริย์สามกษัตริย์หรือไส้ปากกานะคะ ทักทายโทรมาหาน้ำได้เลย เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามอันนี้สุดยอดของมีดเลยนะคะ ทุกท่านนะคะพุทธคุณสูงส่งศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ เพราะว่าท่านหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนนะคะนี่ค่ะ ดูความละเอียดนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ปานีตมากๆช่าง ชิมช่างสอนนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เรามารับดูทั้งในกันนะคะ ค่ะ โพเต็มใบนั่นเองนะคะ ความแห้งแกร่งนะคะ ตรงนี้ที่ปิดตรงข้างนี่ก็จะเป็นนาคนะคะ ทุกท่านเลยค่ะเป็นนาคนะคะ เงินทองนาคมีดสามกษัตริย์นั่นเองนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สมัยก่อนเนาะถ้า คนที่ไม่มีสตางค์นะคะบูชาไม่ได้นะคะนอกจากคนมีสตางค์แล้วก็ ส่วนมากก็ ที่จะไปบูชาสั่งแล้วก็สั่งทำแล้วก็เอามาปลุกเสกนะคะทุกท่านค่ะ นะคะ คนรวยนะคะแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็น พวก นายทหารนะคะทุกท่านนายทหาร ที่ชอบเอาไปบูชานะคะติดตัวเพราะว่า เมตตามหานิยมเนาะค่ะ ปกปักรักษาการพวกผีปีศาจหรือว่าลมพัดลมเพหรือว่าคนโดนของนะคะท่านจะพกติดตัวตลอดเลยนะคะ ค่ะไม่ว่าขับรถไปไหนมาไหนเนาะกลางค่ำกลางคืน นะคะ ป้องกันได้ทุกอย่างเลยนะคะถ้าท่าน อันนี้ได้มาจาก บ้านตระกูลเก่าแก่นะคะทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดสนใจมองหาอยู่นะคะ ค่ะทักทายมาหาน้ำได้เลยนะคะ พูดคุยกันนะคะทุกท่านเลยค่ะ อันนี้เรามาดูมีดอันนี้มีดปากกานะคะทุกท่านสามกษัตริย์เช่นกันนะคะ ด้ามรวมฝัก4 นิ้วครึ่งนะคะทุกท่านเลยค่ะ เฉพาะใบมีดก็2 นิ้วครึ่งนะคะอันนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะมี3ไซส์นะคะ ค่ะไซส์ปากกาไซส์สาลิกานะคะอันนี้ไซส์ปากกานะคะทุกท่านเลยค่ะ ดูงานะคะทุกท่านฉ่ำ แล้วก็งาเก่างาแก่ก็จะแตกและแหงเป็นรากผักชีแบบนี้นะคะ นี่คือมีดสามกษัตริย์ตรงนี้ปิดก็จะเป็นนาคนะคะ นาคแล้วก็เงินทองนะคะทุกท่านนั่นคือ สวยงามมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นนาคฉ่ำมากๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ ทักทายมาหาน้ำได้เลยนะคะ เรามารับชมทั้งในกันนะคะ ตรง ข้างนี้ก็จะเป็นนาคปิดนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ นาคเงินทองนะคะนี่ค่ะมีสามกษัตริย์นะคะทุกท่านนะคะ สนใจทักทายมานะคะนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันมีหลายราคานะคะ ทุกท่าน ท่านใดมีใจรักเนาะอยากบูชาเอาไป บางคนทำธุรกิจนะคะ ทุกท่านนะคะ ทำธุรกิจ การงาน หรือว่าเป็นเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของออฟฟิศนะคะ ทุกท่านนะคะ พกพาง่ายนะคะ พกพาสะดวกสบายแล้วก็เอาใส่กระเป๋า ไปไหนมาไหนเราพกตลอดนะคะ เดินทางหรือว่า ไปนอนค้างอ้างแรมนะคะ ทุกท่าน เดินทางขับรถกลางค่ำกลางคืน หรือว่าเรา ค้าขายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เมตตามหานิยมเนาะเจริญรุ่งเรืองบูชา หลวงพ่อเดิมไปปกปักรักษานะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ